ครับ นี่พามาดูครับ ไอเครื่องสำอางไอครีมที่ผมใช้อยู่ครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะไอรอนแมนไม่ใช่ครีมฮะอันนี้ครีมจาก INDEEM ครับ อุ้ยรุนโทษที INDEEM ครับ ครีมจาก INDEEM เซรั่มของ INDEEM อันนี้คือบอกเลยครับใช้งานจริงครับบนหน้าตาของผมนะครับ ที่พี่เห็นผมในไลฟ์สดหรือว่าในรูปทุกวันนะฮะผมใช้ตัวนี้จริงครับพี่สมัคร INDEEM มา แต่ก็ยังได้ของมาใช้งาน ซึ่งไม่ต้องไปหาใช้ที่ไหนครับผมให้ดูครับราคา 2,590 บาท ซึ่งเอาจริงๆอ่ะดีครับพี่สู้กับยี่ห้อแพงๆได้เลย ของมันดีเนาะไม่ต้องพูดเยอะ แล้วถ้าได้ของดีๆอย่างนี้ใช้งาน พี่ว่ามันคุ้มไหมครับ ได้ครีมใช้งาน ได้การทำเงิน จากการแค่สมัครเข้ามาแค่ครั้งเดียว ก็มีของพวกนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวครับ เห็นไหมครับ ซึ่งผมบอกเลยไอ้พวกนี้ใช้กับไอ้พวกครีมไอ้พวกน้ำตบทั่วๆไปที่ผมใช้อะ work ครับ จะใช้กับอะไรก็ work นะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อด้วย แล้วก็โฟมล้างหน้าผมก็ใช้ของมูดนะครับ 2 เดือนละยังไม่หมดมันจะคุ้มไปไหนครับ 1,200 บาท นี่นะจ๊ะจะถามว่ามันคุณภาพดีอย่างเงี้ย คุณภาพชีวิตดี สมัครเข้ามามีสิทธิ์ทำตัง จะรอเลยครับ สมัครเข้ามา INDEEM ซูมชัดๆเลยครับซูมชัดๆบริษัทไปไหนเอ่ยนี่ครับจำหน่ายปลีกโดยนักธุรกิจ INDEEM กรุ๊ปเท่านั้น แสดงว่าท่านต้องมาสมัคร INDEEM เท่านั้นเห็นไหมครับ แล้วก็ได้ของไปใช้งานฮะที่ตั้งบริษัทหจก.สปริงกิ้น175 หมู่ 13 ตำบลดงมะดะอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย 57250 โอ้ยเสียดายครับหวยออก <laughs> ตีเป็นหวยได้ครับอำเภอแม่ลาวทำไมไม่อยู่จังหวัดลาวนะเนี่ยที่ตั้งบริษัทชัดเจนครับ ท้าพิสูจน์ครับ เอาไปให้ใครก็ได้ตรวจสอบ อย่าไปเทียบครับกับของหลักร้อย ต้องเทียบกับของหลักพันเท่านั้น และดีจริงครับ ไปเทียบกับยี่ห้อดังๆได้เลยเนาะ โอเค ฝากด้วยกันครับ ใครเข้ามาทำธุรกิจ INDEEM ก็จะมีหน้าตาที่สวยขึ้น ดูดีขึ้น เพราะว่าใช้ครีม มีสุขภาพที่ดีขึ้น เพราะมีอาหารเสริม และที่สำคัญมันทำเงินได้อะ ก็แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรจะพูดมาก ก็พูดว่าเข้ามาเถอะ เข้ามาเถอะ ทำตังค์ จบ